Poker face, poker face, poker face, poker face.
เอาละครับคุณผู้ชมเรามาอยู่กับพี่ที่จะให้ความรู้เราได้ครับ เพราะว่าความรู้น้อยนิดติดติ่งกระบาลผมนะครับ คงช่วยอะไรพวกคุณไม่ได้ไม่มีนะครับ
ไม่มี
เดี๋ยวสวัสดีกันก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัสดี
แนะนำตัวนิด
ะ
ครับสวัสดีครับ
นึงครับ
อ่าพี่ไลท์นะครับ
ครับผม
อันนี้น้องแฮก
ผมแฮกครับผม
เมย์ค่ะ
น้องเมย์
ครับ
จอยค่ะ
น้องจอยครับ
น้องต่อครับวันนี้เราสามสามคนนะครับรวมทั้งพี่ไลท์นะครับ ก็จะพาไปเดินชมนะครับ
ครับ ในฐาน
ย้อนกลับย้อนกลับไปก่อน คือปกติเดินเข้ามาข้างหลังเราเนี่ยบินบินใหญ่
อ่า
ๆ
อ่าฮะ รู้ไหมว่าเครื่องบินอะไร
เป็น เอฟ ห้า เอ ป่ะครับ
เอฟ ห้า เอ ถูกต้องแล้วความสำคัญอย่างไรรู้ไหม
ครับ ถ้า
เป็นอ่ะ
เป็นเป็นเครื่องบินที่ผลิตลำแรก
ไม่ใช่
ของซีรีส์ป่ะครับ
ไม่ใช่
อ่าเป็นยังไงครับ
จริงๆ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องบินขับไล่ไอพ่นความเร็วเหนือเสียงเครื่องแรกของประเทศไทย เครื่องเครื่องที่เข้ามาแบบแรกของประเทศไทย
โอ้
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยเอาเครื่องบินจริงๆเนี่ยมาตั้งแสดงให้ดู
คือตอนนี้คือไอ้เครื่องนี้เขาปลดประจำการแล้ว
ปลดประจำการแล้วครับ
แต่เคยใช้มาใช่ไหมคะ
เคยใช้มาครับ
อืม แล้วในนี้ครับเขาแบ่งเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างครับ
อ่าในที่ สี่สิบสอง ไร่ เรามีอาคารจัดแสดงอยู่
ครับ
สี่หลัง
ครับ ครับ
กับหนึ่งอาคารเก็บซ่อมซ่อมบำรุง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเดินดูดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวผมสงสัยอะไรแน่นอนคุณผู้ชม ผมรู้รู้ว่าคุณผู้ชมเก่งการ search อินเทอร์เน็ตนะครับ ความรู้เนี่ยมันเยอะแยะมากในอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่มันจะมีบางอย่างที่คุณไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าไอ้ที่คุณไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมจะถามว่าได้ไงนะ โอเคครับ
ตอนนั้นมีนักบินชาวเบลเยียม
ครับ
ชื่อชานแฟนเดนบอร์นเอาเครื่องบินแบบฟลามังโกชื่อเล่นว่าแวนด้ามาบินโชว์ที่สนามม้าสระปทุม
ครับ ครับ เออ
รู้ไหมทำไมเขาชื่อเล่นแวนด้า
ค่ะ
ทำไมครับ
ทำไม
เพราะว่านายชานแฟนเดนบอร์นเนี่ย แอบไปชอบลูกสาวกงสุล
โอ้โห
อ๋อ แล้วลูกสาวเขาสุนชื่อแวนด้า
ลูกสาวชื่อแวนด้าเออ
แพนด้า
เออเขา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 ก็มีเขาก็มีที่มาที่ไปนะ
เอาเขาก็มาตั้งชื่อ เออมีที่มาที่ไป
เออ
เสร็จเรียบร้อยเนี่ยหลังจากที่เราได้เห็นเครื่องบินกันครั้งแรก
ครับ
ตอนตอนที่อยากเห็นเครื่องบินครั้งแรกเนี่ยใครอยากเห็นเนี่ยต้องจ่ายห้าสิบสตางค์ ถ้าอยากนั่งเครื่องบินจ่ายห้าสิบบาท แต่
เหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนอารมณ์เราไปถ่ายรูปกับกะเหรี่ยงเงี้ยนะ
อ๋อ เออประมาณ
อ่าไม่ใช่ ตอนนั้นเขาก็จัด
ประมาณประมาณ
จัดจัดอะไรนะจัดพื้นที่เหมือนเปิดวิก
อ๋อก็เปิดวิกล้อมรั้วกันไปใครอยากเข้าไป
อ่าเหมือนกันเลย เออนั่นแหละ
ให้คนเข้าไปเห็นเข้าไปดู
เห็น ก็ต้องต้องเสียตังค์เข้าไป
ห้าสิบสตางค์นี่แพงนะเพราะก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งไม่ถึงสตางค์
อ๋อ
เมื่อก่อนไงสมัยก่อน
ครับครับครับ
ก็เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว
สมัยรัชกาลที่
สมัยนี้
สมัยรัชกาลที่หกต้นรัชกาลที่หกเลย
หก ประมาณนั้น ครับ อืม
สมัยกันหก หลังจากเราเห็นเครื่องบินแล้วเนี่ยสองปีต่อมาเรามีนักบินของเราเองเรามีเครื่องบินของเราเองรวมทั้งสร้างเครื่องบินเองได้
ฮะ
สร้างเครื่องบินเอง
เนี่ย
เก่งขนาด
ได้
สร้างเครื่องบินเองได้เดี๋ยวเราไปดูกัน
นั้น
อ่าครับ
แล้วก็พัฒนาการมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละเครื่อง
ค่ะ
อ่าครับ
บินก็โดนใช้ในหลากหลายภารกิจถามว่าเมื่อกี้เนี่ยแท็กถามท่านผู้ชมว่า
ครับ
มันมีเครื่องบินแบบไหนบ้างตอบไม่ได้แต่ถ้าอยากรู้มาดูที่นี่นอกจากเปิดอินเทอร์เน็ตเองแล้วเนี่ยในพิพิธภัณฑ์เนี่ย
ค่ะ
มีหน้าที่ในการบอกเล่าตั้งแต่เครื่องบินสองแบบแรกถูกไหมอืม
มาก
โอ้
คุณผู้ชมดูเยอะจริง
อ่า
ๆ นี่คือแบบแรก
ที่เราซื้อเราซื้อสองแบบแรกมาแค่ปีเดียวเราก็สร้างเองได้เลย
อ๋อ อ๋อ
อืม
เออ
แล้วคิดดู เครื่องนี้ เครื่องเครื่องนี้กับเครื่องนี้ออกแบบและสร้างด้วยคนไทย
อ
นี่คือเครื่อืงบินแบบแรกที่ออกแบบและสร้างด้วยคนไทย
ม
เดี๋ยวนะคือถ้ามาดูใกล้ๆเขาจะเขียนว่าเครื่องบินแบบประชาธิปก นะครับ
กับ
แบบประชาแบบประชาธิปกกับแบบปริพัฒน์นะครับนั่นหมายความว่าชื่อรุ่นเนี่ยเป็นชื่อคนไทยเลย
บริพัตร
นี่คนไทยเลย
ออกแบบและสร้างเองได้
กิจการการบินของไทยเริ่มต้นในรัชสมัยของพระองค์ท่าน
ครับ
รัชกาลรัชกาลที่หกสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพร้อมกับพี่น้องของพระองค์อีกสี่พระองค์เนี่ยทั้งห้าพระองค์ทั้งห้าพระองค์เนี่ยมีคุณูปการด้านการบินอย่างยิ่งเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ
ครับ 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 ครับ
กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถซึ่งเราถือว่าเป็นพระบิดากองทัพอากาศรวมทั้งพระองค์อื่นๆที่
ค่ะ
ครับ
ผลักดันให้เกิด การบินขึ้นหลังจากที่เห็นเครื่องบินของฝรั่งต่างชาติมาบินให้คนไทยในสยามประเทศดูแล้วก็บอกว่าเฮ้ยกิจการการบินเนี่ย
ครับ
ตรงนี้สำคัญ น่าจะเป็นประโยชน์ใหญ่ยิ่งในการป้องกันไม่ให้ภัยสงครามมาถึงท่ามกลางประเทศของเราได้อีกทั้งยังมีประโยชน์ในการคมนาคมยามปกติ
คือ คือเป็นเป็นเรื่องของมุมมองทางรัฐศาสตร์การปกครองด้วย เพราะถ้าเผื่อเรามีขีดความสามารถในการรบน้อยเราอาจจะโดนโจมตีได้
อ่า คือจากการที่ไปศึกษาเรื่องการทหารสมัยใหม่ในต่างประเทศ
ครับ
เนื่องจากรัชกาลรัชกาลที่ห้าเนี่ยส่งส่งลูกหลานของพระองค์ท่านไปเรียนต่างชาติหมดเลยเพื่อจะเอาวิทยาการเข้ามาก็พบว่าวิทยาการทางด้านการทหารในก้าวหน้าไปไวมาก
ครับ ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยเรื่องการศึกสงครามที่กำลังร่ำๆจะเกิดขึ้น
ค่ะ
มันก็ อะไรก็ตามที่จะป้องกันประเทศให้เราให้รอดพ้นจากวิกฤตเรื่องพวกนี้ได้ก็พยายามจะหาเข้ามา
ในห้วงรัชกาลที่หกก็เท่ากับสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ถูกต้อง
ประมาณนั้น
ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญแต่ก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย พอเห็นความสำคัญด้านการบินเราก็เลย คัดเลือกคนไทย
ครับ
สามท่าน
ครับ
เข้าไปเรียนการบินที่ประเทศฝรั่งเศส
อ๋อ ต้องไปเรียนการบินที่นู่น
ต้องไปเรียนเรื่องเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการบินไม่ว่าการจะบินบินบินเป็นอย่างไรทั้งสามท่านนี้นอกจากเรียนรู้เรื่องการบินแล้ว
ครับ
ท่านยังแอบไปเรียนรู้เรื่องของการซ่อมสร้างเครื่องบินด้วย
อ๋อ
ท่านเดินทางรอนแรมจริงๆแล้วเนี่ยรอนแรมอยู่ที่โลก
ค่ะ
ไปยังประเทศฝรั่งเศสนั่งเรือไปเดือนกว่าๆไปถึงก็ไปเรียนภาษาฝรั่งเศส
ครับ
พอเรียนได้เดือนหนึ่งพอพูดคุยรู้เรื่องพอจีบสาวรู้เรื่อง พอจีบสาวรู้เรื่องเฮ้ยมาสื่อสารได้แล้วจะเรียนให้จบคอร์สมันก็
สาวเรื่อง
จะเสียเวลาเสียงบประมาณเกินไปก็พอละเดี๋ยวเริ่มเรียนการบินแล้วก็เลยเริ่มเรียนการบินพอเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับประเทศระหว่างที่กลับเนี่ยต้องเราก็ทางราชการก็สั่งซื้อเครื่องบินเจ็ดเครื่อง
ครับ อืม
แล้วก็เจ้าพระยาอภัยภูเบศร
ค่ะ
ชุ่มอภัยวงศ์เนี่ยซื้อให้อีกหนึ่งเครื่องถ้าซื้อแปดเครื่องเนี่ยแพ็กลงเรือกลับมาประเทศไทยขณะที่ตัวนักบินทั้งสามท่าน
อ๋ออ๋อครับ เออ
ก็ระหว่างกลับก็ขอดูงานตามโรงงานสร้างเครื่องบินต่างๆรวมทั้งจัดซื้อ
อืม
อะไหล่
ก็ตามก็ตามลาย
อุปกรณ์
มาด้วย
ทางก็เก็บมาเรื่อยๆ
ตามไปเออเออ
นั่นหมายความว่าในขณะที่ท่าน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 ทั้งหลายนะครับที่ทรงศึกษาอยู่เนี่ยนะครับศึกษาดูงานก็หาวิธีที่จะซ่อมสร้างด้วย
เพราะว่าเวลาที่บินเนี่ยเวลาที่เครื่องมันพังก็มีการซ่อมก็บอกเฮ้ยซ่อมเนี่ยมันต้องมีความรู้ เป็นนักบินอย่างเดียวก็ไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
แล้ว
ต้องซ่อมเป็นด้วย
เออซ่อมเป็นด้วยแล้วอุปกรณ์ที่ซื้อมาเนี่ยตอนเดินทางมายังต้องเดือนกว่าๆทั้งขนาดเดินทางโดยตรงทางเรือเลยนะ
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าจะสั่งซื้ออะไรทีนึงเนี่ยโห
ใช้เวลานาน
ใช้เวลานาน
กว่าจะส่งมา
ยังไงก็ต้องอะไรที่มันเสียบ่อยก็เลยซื้ออุปกรณ์
กลับมาด้วย
ชุดหนึ่งกลับมาด้วย
เก็บไว้
อืม
พอมาถึงประเทศไทยปุ๊บ ก็เป็นอย่างที่ท่านคาดการไว้ก็เอาเรื่องของการบินเนี่ยลงอยู่ที่สนามม้าสระปทุมก่อนเครื่องบินที่มีการเริ่มเสียหายก็ ชักชวน เพื่อนๆชักชวนคนที่อยู่ในวงองค์องค์กรเดียวกันเนี่ยแหละเข้ามาหาความรู้จากการซ่อมสร้างเรา
ค่ะ
อืม
เลยเรียกว่าซ่อมสร้างว่าซ่อมไปเนี่ยก่อนที่จะซ่อมมันดูก่อนก่อนนะว่าเขาทำยังไงนะทดลองทำนะ
มันคืออะไรเป็นยังไง
แล้วเอาอะไหล่ที่ซื้อมาเนี่ยมาซ่อมแต่ระหว่างที่ซ่อมไปก็นึกอยู่ว่า สร้างไปด้วยนึกอยู่ว่าอะไหล่ที่ซื้อมายังไงก็ต้องหมด
ดูดูเป็นคนซนๆเนาะแบบเป็น
เออ
อยากรู้อยากเห็น
ซนอ่ะหรือหรือเสร็จประกอบใหม่
เออ
ประกอบใหม่
เออเสร็จเรียบร้อยแล้วนอกจากประกอบใหม่ไอ้ที่ซื้อมามันแพงไม่ไม้จากต่างประเทศมาเฮ้ยมันมีไม้ในประเทศไทยใช้ได้ไหม
อืม
ประดิษฐ์
ก็เอาไปหาเรื่องราวของ
เอามาดัดแปลงดู
ไม้เพื่อมาดัดแปลงดูก็พบว่ามีไม้ในประเทศไทยอยู่ชุดหนึ่ง
ค่ะ
สามารถทำได้สร้างผลิตอุปกรณ์ต่างๆได้
อืม
เราก็เลยมีการสร้างเครื่องบินได้
ใช้ไม้อะไรครับในสมัยนั้น
เดี๋ยวเราไปดูว่ามีไม้อะไรบ้าง ไม้พวกนี้ แต่ละแต่ละชิ้นก็เอาไปทำแต่ละส่วนต่างกันคุณสมบัติต่างกันเพราะว่าอีตอนที่เราไป
ต่างกันไหมคะ
หาไม้พวกนี้
ค่ะ
เราใช้ไม้ที่เราซื้อมาเนี่ยมาทดสอบแรงบิดบ้างมา
อ๋อ
อ๋อ
ทดสอบความแข็งความอ่อนความเหนียว
ว่าเอาไปใช้ส่วนไหนได้บ้าง
คือมันละเอียดละอ่อนละเอียดอ่อนมากใน
ฮะ ละเอียดอ่อน
แล้วอย่างไม้
การใช้แบบเลือกใช้ไม้
ไม้ยมหอมเนี่ยค่ะใช้ส่วนไหน
นี่เลยตรงนี้ตรงนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าแต่ละส่วนใช้อันไหนได้บ้างรวมทั้งแม้กระทั่งกาวที่ใช้ทาบนปีกปีกเครื่องบินก็เคี่ยวเอาเองจากเปลือกมง
ค่ะ
นี่ครับตรงนี้น่าจะสร้างด้วยคนไทยเพราะว่าเห็นอะไรไหม นี่ตรงนี้
เฮ้ย
มันคือภาษาไทย
นี่อ่ะ
คือคือมันเหมือน manual manual เครื่องทั่วไปอ่ะคุณผู้ชมคือ manual ที่มันติดในเครื่องหรือติดตามลำเครื่องนะครับปกติมันจะเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
เออแต่อันเนี้ยมันเป็นแต่อันเนี้ยมันเป็นภาษาไทยซึ่ง เฮ้ยเออคือก็ถึงได้บอกว่าน่าเป็นเครื่องที่ถูกสร้างโดยคนไทยนะครับแล้วก็ตามประวัติเนี่ยเครื่องรุ่นเนี้ยใช้ใช้ในการรบในสงครามอินโดจีนเยอะมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ตอนนี้เหลือเครื่องนี้เครื่องเดียว
เหลือเครื่องเดียวในโลก
เนี่ยมันเจ๋งตรงเนี้ย
เสียงดูเป็นภาษาไทย อันนี้ระเบิดใช่ป่ะคะ
ตรงนี้ตรงนี้คืออะไร
อันนี้ระเบิดตรงนี้คือปืน
อ๋อปืน
สมัยก่อนจะมีพลปืนหลังด้วย
อ๋อ ก็คือเครื่องลำหนึ่งเครื่องลำหนึ่งนะครับเวลาเขาอยู่บนเครื่องอยู่ได้กี่คน
เวลาที่ อันนี้แล้วแต่แบบเครื่องโดยโดยปกติ
สมมติสมมติ
แต่แบบเนี้
สมัยเนี้
แบบนี้
ยค่ะ
ยสมัยเนี้ยจะอยู่สองคน
ครับ
จะมีนักบินคนหนึ่งกับพลปืนหลังคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
คนปืนหลังคือเวลามีเครื่องจี้มาด้านหลัง
เอามายิง
อ่า
ยิงสวนหลอกไป
เวลาที่มันมีศัพท์ทางทหารเขาเรียกว่าเวลาที่ยิงไล่ยิงกันเนี่ยเขาเรียกว่า dogfight หมาไล่กัดกันอ่ะ
ครับ อ๋อ
หมามันจะกัดท้ายกัน
โอเคโอเค
ชื่อน่ารักด้วย
อ่าอ่า
เพราะว่าอ่าพอเข้าข้างหลังได้ มัน การป้องกันของเครื่องบินก็
มันน้อย
มันก็น้อยก็เลยพอมีคนปืนหลังก็ต้องเตรียมยิงแต่คนปืนหลังเนี่ยก็ต้องพยายามยิงยังไงไม่ให้โดนหางตัวเองด้วยนะ
ครับ อ๋อเพราะถ้าเผื่อเพราะถ้าเผื่อคือหางเสืออยู่นี้พลปืนยิงอยู่นี้ถ้ายิงปั๊บปืดปาดหางตัวเอง
ยากตรงนี้แหละ โดนหางตัวเองก็ ก็ตก
สวยครับ
สวยค่ะ
สวยครับตายหมู่อ่านี่คือวีรกรรมของของบรรพบุรุษเรานะครับของนักรบไทยนะครับก็ เหลืออยู่เครื่องเดียวที่มีให้ดูในโลกด้วย
ใช่ครับ
อีกเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องรุ่นอะไรนะครับ
อีกเครื่องเป็นเครื่องรุ่นฮอปสาม
อ่ะเดี๋ยวเรา
ผมสงสัยเครื่องเมื่อกี้ผมเหลือบตาไปดูมีหนุมานข้างเครื่องด้วย
อ่า
อ่าเดี๋ยวไปดูกัน ทำไมเป็นพาลี
ทำทำไมเป็นจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ทำไมเป็นพาลี แต่จะเห็นได้ว่าเครื่องหมายในยุคแรกๆของการมีเครื่องบินเนี่ยจะใช้ตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์หรือรามายณะในภูมิภาคของเรา
ครับ เหมือนเหมือนเรือเหมือนเรือในกระบวนพยุหยาตราทางชลมารใช่ไหมครับที่จะต้องมีเป็นโขนเรือเป็นรูปตัวละครในรามเกียรติ์
มันเป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า คนไทยเราเนี่ยผูกพันกับศาสนาพุทธครับแต่ศาสนาพุทธเนี่ยก็มาจากทางอินเดียมาผูกพันกับทางฮินดูบ้าง
ใช่ค่ะ
ครับ
อะไรบ้างก็จะมีความเชื่อเรื่องของพราหมณ์เข้ามาด้วย
ครับ ครับ
งั้นเนี่ย วรรณกรรมเรื่องหนึ่งที่เผยแพร่เข้ามาพร้อมกับศาสนา
ครับ
ต่างๆเนี่ยคือเรื่องรามายณะรามเกียรติ์แล้วเราก็ถือกันว่า
ครับ ครับ
อากาเสยติอิทิยาผู้มีฤทธิ์ย่อมไปได้ในอากาศเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เครื่องพวกนี้เมื่อเมื่อมันบินแล้วเราจะมีใครบ้างที่มันเหาะเหินในอากาศได้
อ๋อ
มีฤทธิ์
บ้าง
อ๋อ
เออมีฤทธิ์ตอนนั้นขวัญฟ้าหน้าดำก็ยังไม่ดัง
ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
ยังยังไม่ยังไม่เกิดเออ
ยังยังไม่โดน ยังไม่โดนยัง
ยัง
ยังไม่โดน
ไม่ใช่
นั่นก็ตัวละครที่มันเหาะเหินในอากาศได้ทั้งหมด
ครับ
ก็จะเอามา เป็นเครื่องหมาย
ก็เลยต้องเป็นพาลิ
อ๋อ
สัญลักษณ์ ดังนั้นเนี่ยจะมีฝูงพาลี
เอามาเป็นขวัญใจนักบิน
ครับ
จะมีฝูงเนี่ยหนุมาน
เป็น
อ่า
มีฝูงชมพูพานมีฝูง
หนุมาน
ครับ
อื่นๆอีก
ก็บรรดาพญาวานรทั้งหมดที่
ห่อเหินเดินอากาศได้
ออกเหินเดินอากาศได้
เพราะเราถือว่าเป็นพวกพระเอก
มีฤทธิ์ อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ